โอเคครับเรามาต่อกัน part ที่สามครับกำลังสนุกเลยนะไม่มีการบอกกล่าวลา
นะ ผมอัดยังอัดยังอัดคลิปเดียวยังไม่หยุดเลยเนี่ย
อ๋อเอาจริงเหรอนี่คุณอัดด้วยเหรอ
อัดดิ
อัดด้วย โอ้ โอ้ยคุณก็ปิดคลิปไปก็ได้เดี๋ยวไว้ตัดเอา
แต่ไม่เป็นไรอะอัดไปเรื่อยๆเนี่ยก็พัก
โหงั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวผมจะรอลงแบบว่า รอให้คุณลงครบหมดแล้วแล้วผมจะปล่อย part เดียวไปเลย
โอ้โห โอ้งั้นเลย
เอางั้นเลยครับผมมันต้องรอให้คุณ
โอ้ โอเค
ลงให้เสร็จ
โอเคนะก็ เดี๋ยวเกมอื่น pause ไว้นะฮะไม่ครับให้มูลก่อน กำลังมัน
เฮ้ยมีแยมมีแยมกินแยม
เฮ้ยเดี๋ยว Kutcha รู้ป่ะมันทำอาหารได้
แยมเหรอครับ
ไม่มันไม่ไอพวกของพวกนี้ทำอาหารได้รู้เว้ยรู้ป่ะ
บอก
เอาผลผลิตมาเก็บไว้ในนี้ดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นไงบ้าง Kutcha เล่นเซิร์ฟนี้รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกเยี่ยมากครับผมเราเล่นเราเล่นรู้สึก
<laughs> มึงมึงให้กำลังใจคนทำเซิร์ฟมาก
อ๋อโอเค รู้สึกดีมากครับก็โอเคครับ
อ๋อ เล่นได้ใช่ไหม
ผมไม่ผ่าน เล่นเล่นได้ครับเล่นได้เล่นได้
เล่นไม่ได้คงไม่อยู่ในเซิร์ฟ
เออ ถ้าเล่นไม่ได้
โอ้ไอจุงไม่เงียบเลยเว้ยไอ
ตัด
ฮะ
ไม่เล่นต่อเรา
เป็นไรอ่ะ
เดี๋ยวเรา
ไม่มีคนได้แกล้งแล้ว
ไม่ไม่ต้องแกล้งดิมึงติดแกล้งไงวะ
ก็ผมอยากเกรียน
จะไปเกลียนแหละเออไอไอไอเอาหินไปสร้างบ้านไปภารกิจที่ที่สองจะได้เสร็จ
ตั้งบ้านแหละ
สร้างบ้านให้มันขยายใหญ่แล้วก็สร้างเตียงอะไรเอ้ยเดี๋ยวกูสร้างเองดีกว่ากูว่ามึงสร้างรู้สึกแบบสตีนมาก
โอ้หินเต็มเลยกูแท็บไปละ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเฮ้ยหินผมจะสร้างบ้านกระชา
อ๋อโอเคโอเค
โอ้แม่งกระชาแม่ง
กูเกือบกูเกือบแท็บเอาไปทำตังค์
ถ้าเกิดแม่งไม่พูดนี่แบบไม่พูดนี่แบบหายเลย โอ้หายเป็นยกกองเลยเฮ้ยไอ้
ไม่ไม่
ไอ้
ฮะ
ไอเนี่ยมึงเอาไปขายได้แล้วนะเว้ย
อะไร
อ๋อไอ้ส้มมึงเนี่ย
ขายทำไมกินเอง
เอา
ขายเพื่อ
คือคือทำที่มึงทำกินเองใช่ไหม
<laughs> ใช่
โอ้ย hardcore ใช่ไหม
อุ้ยได้อันอันนี้
ขายเพื่ออะไร
กินน้ำมาหนึ่งอะ
อะไรมาวะ
เก็บกินเองมีประโยชน์กว่าอีก
จะมีเองอร่อยกว่า
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวกูกูห่วง chicken นี่กูมากเลย กินเกอร์ chicken อะไรเนี่ย โอ้แม่งไอ้นี่มากครับ hardcore
นี่มันสุกร์แล้ว
สุก
เมื่อวานมันยังพฤหัสอยู่
อ๋อ
มันมันมันขายซีได้ป่ะฮะ
อ่ะขายได้นะเอ้ยเออได้ได้ไป seed มันจะอยู่ตรงตรงกลางเมืองอะตรง square อะตรงสี่เหลี่ยมอะ
เอาผม
hardcore กอกล้วยเหลือเกิน
ชุบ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 แตกแม่ง
เราต้องเราต้องทำการอัปเกรดตรงนี้ไปเรื่อยๆนะฮะเฮ้ยคชามีมีตังก็ซื้อไก่มาเลี้ยงมั้งนี่
ฮะ
ภารกิจภารกิจจะได้เสร็จ
เงินเดือนออกเนี่ยตัง
กูต้องไปซื้อเขาบ้างเนี่ยไม่งั้นตังกูไม่กินข้าวเลยจริงๆอ้าวไปทำไม
เจ็ดเดย์
เดี๋ยว
โอ้แม่งมีแมงมุม ดักหน้าบ้านนะคุณซีโอ้โห
ทำการคิวมาเลยคชาผมเชื่อในตัวคุณโอ้ยบังทำไม
ผมขอคราฟก่อนแม่ผมผมคราฟของเฉย
อ้าว
โอเค
อ้าวไอ้เหี้ย
<laughs> ใจเย็นนะใจเย็น ไอแบบไอไอ
หยาบหยาบได้ปะหยาบได้ปะ
ฮะหยาบก็หยาบได้ โอเคนี่คชาผมอัปเกรดตรงนี้เรียบร้อยแล้ว
นะครับอัปเกรดเลย
รีบอะ
อัปเกรดตรงนี้
อันนี้ขนอะไรนี่ฮะกินได้ด้วยต้นโอ๊ก
ฮะ ต้น
คอยหมุนคอยหมุน
เป็นเป็นโฮวี
โอ้ โอวีเหรอ
ไม่รู้
เอ้ยจริงดิ
ไม่รู้ผมแดกคล้ายๆมอยแต่กินได้
มอยมอย
มอง
what the fuck
ขโมยขโมย
<laughs> คล้ายๆแต่กินได้
คล้ายๆ
คล้ายๆขโมยปะ
คล้ายๆแต่กินได้มันคืออะไรวะคชาเฮ้ยคชารู้ป่ะลูกธนูอะเท่ากับหนึ่งร้อยบาทเลยนะหนึ่งดอกอ่ะ
เออคล้ายๆแต่ไม่กินได้ ถ้าเอาไปขายฮะ
หนึ่งดอกผมขอสักเก้าดอกพอ
ใช่ใช่ เก้า เก้าดอกมึงก็ทำอะไรเยอะแยะ
ฮะ รอบเดียวคงไม่พอ
โอ้โหดักกูหน้าบ้านเลยวัยรุ่นเดี๋ยวเดี๋ยววัยรุ่นขอดำน้ำแบบบายบาย
อะไรวะ
วัยรุ่นวัยรุ่น อ้าววัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นร้อนแรง
ผักผักแม่งปลูกยากครับผมแต่แม่งก็ตายเนี่ย
เออใช่เนี่ยผมกำลังเครียดเนี่ย เนี่ยผมเครียดตรงนี้เหลือเกิน เดี๋ยวกูทุบทิ้งแม่งหมดเลยเฮีย ไม่เอาละไม่ปุ๊กูโลกโลก
โอ้พื้นดินแห้งไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวต้องรดน้ำก่อน
<laughs> ไม่ hardcore จัดอ่ะ มึงจะต้องรดน้ำอีกเหรอวะ
นะฮะ
กระชาบอกกูกูเล่นเกมอะไรวะเนี่ย
เออนั่นแหละ hardcore จัดแทนที่กูอยู่อยู่นิ่งๆกูเป็นชาวสวนเต็มตัวเนี่ย
<laughs> เฮ้ยคชาเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูทำไอ้นี่ให้อ่าเขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้ไอ้ที่มันเป็น อ่าถังน้ำอ่ะเออแล้ว เป็นไรไอ้
ไม่มีไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อ๋อ
ไม่ต้องคิดว่า creeper ระเบิดสวนคุณไม่มีไม่มี
ไม่ต้องคิดเฮ้ยระเบิดสวนกูเลยเหรอนี่กูต้องมากูเหมือนเล่นเกมเพนเพนมาซอมบี้ไงไม่รู้
ไม่มีไม่มีมันระเบิดสวนคุณแล้วไม่มีไม่มี ไม่มีอะไรระเบิดสวนคุณได้ถ้าผมอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวกูรดน้ำกูรดน้ำชิบหายเลยตอนนี้ โอ้ยแม่ง
โอ้คุ้มคุ้มคุ้ม
โอ้ชา ข้าวปลูกยากชิบหายเลย
นั่นแหละ กำลังเซ็งอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูต้องต้อง
เนื้อซอมบี้ก็ขายได้แต่ต้องห้าชิ้นไอชัด
<laughs> มึงก็ไป spawn ไอ้นั่นไงมันจะมีที่ spawn อยู่อะมึงก็ไปปั๊มเอาดิ
อ๋อครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราขออันนี้ก่อน แอ่งน้ำคชาขยายฟาร์มไปตรงนู้นได้ไหม โอ้
ขยายฟาร์มเลย
แม่งตายเยอะเลยชี้ hardcore อะ กูว่าบัวกูก็กูทำมาดีแล้วนะ แบบบัวกูนี่แบบทองแล้วนะเออ ของทองบนนะกูตอนนี้
ไอเขายืนค้างอยู่เป็นไรครับเนี่ย
เขากำลังกำลังแฟบอยู่
รู้ได้ไงวะ
ไม่รู้เลยกำลังผมก็นึกนึกอยู่ว่าไอ้มันทำแฟบเปล่าวะ กำลังแฟบ
ทำแฟบ
แบบ
<laughs> ทำแฟบมะเขือ
What What อะไรทำแฟบ
What is What is
ทำแฟบคืออะไร
What ทำทำแฟบไง
แบบ
ถ่านนี่ขายแพงไหม
ฟัก
แพงปะแพงปะ
ค่อนข้างหน้าตาดี
ลอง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 ดูคัญชา
สี่พันกูได้มาแล้วหกผมขายเป็นหนึ่งชุด
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเงินหนึ่งล้านบาทสำหรับผมนี่มันหาค่อนข้างยากนะ
ตอนนี้ผมมีเท่าไหร่ ผมมีหมื่นหกร้อย
What if โอ้เยอะเยอะผมแม่งมีมือแปดมือแปดเปล่าวะ
จะเก็บแอปเปิลผม เก็บไว้แดกเองไม่ต้องขาย
ผมไม่เก็บ แอปเปิลนี่มันแอปเปิลผมนี่หว่าผมคนปลูกนี่หว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าสมมติถ้าต้นไม้มันดำ
แต่ในเมื่อ ผมเป็นคน
ถ้าสมมติว่า
เพราะฉะนั้นผมคือเจ้าของ
กู
ก็ก็ผมเอาสีมาย้อมได้ไหมไม่เห็นดำแล้วรู้สึกใจไม่ดีตอน
<laughs>
อะไรวะอะไรดำ
ผักแม่ง hardcore ใช่ไหมเลยก็ช้าบอกให้เอาถังมาโยนน้ำไงโยนน้ำใส่มัน
แม่ง
เฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
เออ
ใส่สีให้ได้ด้วยโอ้ยกูไปเอาสีเขียวมา
ไม่แม่งกูเห็นมันเป็น
ไม่หมายหมายถึงหมายถึง
ผักมันเป็นสีดำอะครับ
<laughs> ใจไม่ดี
เห็นแล้วใจไม่ดี
เห็นแล้วใจไม่ดี
มันใส่สีได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้ห้ามใส่
What
มันมันใส่ได้ครับมันมันแม่งใกล้ตายแล้วเนี่ย
What is
<laughs> โอ้ย โอ้ยกระถางแม่งย้อมสีสวยว่ะ
นายกระชายย้อมเหรอ
ย้อมย้อมที่ไหน ดำดำยอมยอมแบบนี้
<laughs>
ดูแม่งโคตรสดชื่นแบบมีชีวิตชีวามาก
โอ้ my god
กระถางย้อมสีสวยว่ะ
อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวกูทำอะไรอยู่ กูตื่นจากความฝันได้ไหมในแม่ยิ่งหายเลยเนี่ย
ผักดำเหี้ย
ไม่ hardcore จัดอะเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวคชาเอาน้ำใส่ให้หน่อยดิ
อ่ะเอาน้ำใส่นะเดี๋ยวเดี๋ยว
ตี
ฮะ
การแดกแอปเปิลดีต้องปลูกก็กินเอง
ใช่ใช่
ลดการใช้สารเคมี
มึงมึงกินไปเถอะกินกี่ลูกวะสิบลูก
<laughs>
มัน
สิบลูก
มันมันไม่มีปุ๋ยใส่ไหมครับ
เฮ้ยไม่มีนะไม่มีนะ
ก็มาแดกหมดแหละ
จะถ้าเกิดกูไม่
เห็นแล้วใจไม่ดีเหมือนกัน
คชาถ้าเกิดผมลงอะไรวะ เอ่อ mod fishing นะ fishing Fantasy Fish Fish นะมึงหืมสนุกเลยปลามันโคตรเยอะมีปลาไอหลามไม่ตกด้วย
อืมนะโอ้ยคุณก็ลงครับผมมันเลยมันเลย
อืม
มาเลยได้ผมจัดให้
มันเลย
นะครับเดี๋ยวประมาณคลิปคลิปเดี๋ยวคลิปถัดไปหรืออีกคลิปหนึ่งอาจจะมี <laughs> Fantasy Fish มานะฮะโอ้คนครับ
คลิป อีกคลิปหนึ่งของคุณที่กี่คลิป
เยอะ เยอะ
โอ้ไม่เยอะ
จริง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 เฮ้ยคชาผมผมพยายามใส่น้ำให้คุณแล้วนะ
นะ
เฮ้ยทำไมกูหิวง่ายจังวะ
ผมเติมน้ำเลยได้ไหม
เฮ้ยได้ได้ หมายถึงเติมน้ำของอะไร
คือเวลาเติมน้ำต้องมาเติมในบ่อเท่านั้นเหรอครับ
ใช่ใช่
เอ้า แล้วมันต้องหมดแล้วด้วยใช่ไหม
ใช่ต้องหมดแล้วด้วย
โอ้โห นี่กูเทเล่นเลย
<laughs> ผมรู้ละตอนนี้เรามีไร่อยู่กี่ไร่แล้วตอนนี้เอา อ๋อเรามีกี่มีกี่ไร่แล้วตอนนี้ครับจ๋า
อืมไม่รู้เนี่ยครับแม่งมันมันปลูกรวมกันมั่ว
โอ้ยสงสัยต้องเอา quest อันนั้นออกละ quest อะไรวะ เอา quest พวกข้าวพวกอะไรออกแล้วแล้วก็ปรับเป็น quest เธอเรียก quest อะไร นาแบบเต็มไร่อะไรเงี้ยอุ้ย
<laughs>
นะข้าวเต็มแบบแปลงผักนี่เต็มไร่อะไรเงี้ยนะตอนนี้ได้ประมาณ
เออครับผม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของไร่แล้ว
นะ ยาสีฟันคอเกตเนี่ย
สบู่พิเศษพิเศษ
ผมว่า ปลูกแค่นี้กูก็จะดูแลไม่ไหว <laughs> ดูดิ เห็นแล้วใจไม่ดี
เฮ้ยไม่เราก็
ชา
ดำหมดเลย
ชา
เอา
<laughs>
ปลูกผักอะไรเสร็จเดี๋ยวไปเก็บแอปเปิลเก็บอะไรผมไปนะ
โอ้มึงนี่สบายเกินไปละ
เฮ้ยเดี๋ยว คุณจ้างผมมาห้าร้อยตอนนี้ยังไม่ได้จ่ายเงินผมเลย
เออ
นี่ผมว่าไง
เฮ้ยวันละห้าร้อย
ชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง
วันละห้าร้อย
เอาภายในชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวคุณเก็บผักปลูกสวนแล้วก็ไปถางหญ้าด้วยถางหญ้าเสร็จแล้วก็ไปขุดหินขุดหินเสร็จแล้วไปขุดโคมาให้ด้วยโอเคป่ะ
โอ้
โหมึง
นี่มึงจะคุ้มเกินไปนี่
คุ้มเกินคุ้มอะ
หนึ่งภายในหนึ่งชั่วโมงนะไม่เสร็จผมไม่ให้เงินนะ
โอ้ย
โอ้อย่างงี้เลย
มีมีงี้ด้วย เฮ้ยน้องเขาบอกว่าให้พี่เอา ปักท็อตด้วยจะได้โต
อะจริงเหรอ
เออ
ปักเลย
กูจะปักยังไงอะนึงกูทำอันนี้ฟาร์มฟาร์มน้ำก่อนนึง ฟาร์มน้ำ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคป้ากระชาเดี๋ยวเก็บแอปเปิลเก็บอะไรให้ผมด้วย
บอ
เดี๋ยวผมจะไม่เก็บอะไรแต่ผมจะให้คุณเก็บ
เดี๋ยวนี่มึงจ้างกูมาเป็นคนสวน
โอ้ยทำไมเนี่ยเหมือนเหมือนกูทุกชั่วโมงกูต้องกินเงินสามร้อยห้าสิบอะไก่กูนี่แบบ
เออ
โอ้
เดี๋ยวผมไปซื้อไก่มาก่อนแม่ง
หิวเร็วชิบหาย
หนึ่งจุดหกจุดสองแม่งโอ้หิวโคตรเร็วกูจำได้ว่ากูเพิ่งแดกแม่งก็หิว
หิวเร็ว
กระเพาะแม่งโคตรไว
หิวเร็วจัดเลยอะ
ไม่ไม่ยังไม่ถึงห้าทีกูหิวอีกอะ
เออได้ดิแม่งเดี๋ยวหิวดิวะวันก็ไม่รู้
เนี่ย ผมต้องไปซื้อไก่
นี่ผมผมต้องเก็บเนื้อซอมบี้ไว้แดกเนี่ย
มึงจะประหยัดไปไหนไอ้
แม่งจนเกิน
ผมชอบผมผมเป็นคนประหยัด
โอ้ยแม่งผักกูต้นดำหมดเลยเหี้ย
<laughs> เห็นแล้วใจไม่ดีเลยครับ
สตาร์ฟุตเดี๋ยวผมก็ลักแดกหมดเลย
แม่
กูปลูกไว้กูแบบเอาไว้ขายเลยไอ้แม่งแดกหมดอะเจ๊ง
<laughs> ผมก็แดกนะ แต่แต่ผมแดกไม่เยอะไง
ทำไมพานนี้แม่งห่าวอะ
แม่ง
ซี
โอ้ย
ซีไม่ปลูกกูรักแดกหมด
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้กูกูทำนาแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจะเอาพี่ภารกิจนะไอ้นั่นน่ะ
นี่เดี๋ยว เดี๋ยวทำงานเสร็จเดี๋ยวผมขอขอวีดไปทำขนมปังแดก
<laughs> ทำนา
hardcore เนี่ย
บ้าเปล่า
เดี๋ยวที่ทำนาไปเดี๋ยวผมขอวีดทำขนมปังแดกกันโอเค
เฮ้ย Fish and Chip โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ
ไอ้ปลาปลาน่ะปลานรกได้ปะ
หน้าที่ผมเป็นหน้า
Redstone นี่เอาไปขายที่ไหนเนี่ย
ผมต้องคอยตรวจตระเวน
ฮะ เลสโตนยังไม่มีนะยังไม่มีตอนนี้ยังไม่อัปเดตใน map ไอ้ในเซิร์ฟเลย
ต้องรออัปเดต patch ใหม่
ใช่ต้องซื้อดี
เดี๋ยว
แอล ซี โหลด patch อะไรมันเยอะแยะ
ใช่ต้องเดี๋ยวผมต้องซื้อ ดี แอล ซี แล้ว
ดี แอล ซีนะ
ใช่แอปโตแล้วเก็บด้วย
เดี๋ยวนะเด็กเขาบอกว่าปลูกทอสไอ้เอาทอสทุยเอาทอส
ปลูกทอส
ไม่ถึงเอาทอส เอาทอสมาวางมันจะได้โต
ก็ก็วางดิ
คุณคุณต้องทำใช่ไหมเนี่ย
ไงวะ
กูต้องทำให้มึงใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย ซิวหลังถามถามน้องเขาจะปลูกท็อตไงครับปลูกไม่เป็น
กูพูดกูพูดผิด
นั่นก็แบบแคนตาเซียอะไรเงี้ย
อ๋อแคนาเซียเออใช่ใช่
แคนตาเซีย
ผมกูแบบกูต้องรีบห่างกันเลยเว้ยคชาตอนนี้ขาดแคลนเหลือเกินสามร้อยห้าสิบบาทนี้มันช่างหายากอะไรอย่างนี้
ขาด ว่า
เออสามร้อยห้าสิบบาทแม่งซื้อข้าวได้สอง ซื้อข้าวได้มื้อเดียวบ้าปะ
เอ๊ะ
อะ
ตอนนี้เราตอนนี้พวกเราขาดเครื่องดนตรีมากเลย
ขาดแคลน กูรู้กูรู้ขึ้นมาตีสารด้วย
ขาดแคลน
อืม
เดี๋ยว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 
จิ๊บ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 
เฮ้ยคชาคชามีเคียวมึงก็ไปไปขุดตรงนู้นดิ
แป๊บนึงฮะเดี๋ยวกำลังหาอะไรปลูกอยู่
แปะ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 
เฮ้ย turnip
วิ่งคาชาไปเก็บมันก็คาชา เดี๋ยวมาแบ่งกันแดกไม่ต้องให้ติดรู้ไป
เฮ้ย coffee มีต้นกาแฟโอ้โห
อ๋อ เฮ้ยแพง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 
star fruit เก็บ star fruit แดกไป
เฮ้ยต้นไหนที่มันโตแล้วมึงก็ขุดขุดออกมั้งดิ มันตายแล้ว
ผมเก็บ star fruit แดกแล้วกัน
เสียดายว่ะมันตายอ่ะ
อันนี้อะไร coffee bean เฮ้ยแล้วทำไมมันมี coffee สองอัน
<laughs> อ๋อ
อ๋ออ๋ออีกอันอันหนึ่งเอาไว้ปลูก
มี <laughs> งั้นเดี๋ยวไปกิน เฮ้ยทำไมมัน <laughs> กูต้องมานั่งทำสวนเรื่อยๆวะเฮ้ย
นั่นแหละผมไม่
เอา
ใจไม่ดี
ไปทำไมไส้เราขาดทุนจังวะคุณเต
นั่นแหละช่วงนี้หน้าแรงก็ผมไม่ได้
<laughs> ลงทุน
ชาวนาขาดแคลน
ไม่ มีมีสองสาเหตุคือนะมันมันเป็นหน้าแรงกับพวกกูรักกันแดกกันแหละ
เจ๊งว่าดีเลยเหี้ย
แม่งมีหัวหอม ไม่ได้ไม่ได้
หัวหอมเรียกว่าใช้ทันซิว
หัวเหม็น
<laughs>
ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยกระจามึงไปขุดตรงนู้นออกดิ
คุณซีหัวหอมเรียกว่าใช้ทันซิวเว้ย
พูดอะไรนะ
เออรู้แล้วอารามาทรพี
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช้เหมือนกัน
ขอขุดตรงนี้ก่อน
คุณอะไรฮะแป๊บนึงผมกำลังจะปลูกผัก
ผมหาไปมูล
อาจารย์ปลูกผักเดี๋ยวผักเดี๋ยวเดี๋ยวผักโดนเคลือบสี
อ๋อเออ
อะไร
ผักหรือผักผักตายไง
อ๋อ
เคลือบสี ผักเคลือบสีดำ
เฮ้ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลงทุน
ดำสี อาจารย์
เฮ้ย
เฮ้ยคชา
อาจารย์โดนเก็บด้วย
คชา เดี๋ยวผมลงทุนเงินก้อนสุดท้ายไปซื้อแอปเปิลมาพายแอปเปิลมาปลูก
อะไรฮะ
เพื่อจะได้ทุนคืนมาบ้าง
แตกอีกไป
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวผมฝากคุณซื้อปุ๋ยด้วยแม่งผลผลิตเราแม่งไม่ได้งอกงาม
เฮ้ยคชาคชาเรามาเรามา
ผมขอฝาก pickaxe ด้วย
คชาเรามาลงทุนก้อนสุดท้ายกันดีกว่าปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ผมได้ปุ๋ยมาแล้ว นี่ปุ๋ยธรรมชาติเหี้ยไม่ใช้ไม่ได้ ไม่ใช้ได้แค่นี้
เฮ้ยไปแล้วเฮ้ยเราไปลงทุนเงินก้อนสุดท้ายคชา
นะอะไรฮะ
เราจะไปซื้อพายแอปเปิลมา ปลูกกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวคือพายแอปเปิลแพงที่สุดแล้วฮะ
อุ้ยใช่หกสิบสี่อันขายในห้าพันเลยนะเว้ย
โอ้
ทางนี้ทางนี้
แต่แม่งจะ
<laughs> ขาดทุน
แม่ง
อาจารย์ไปไหนวะ
คชาทางนี้คชาคชาร้านนี้เร็วเร็วนี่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 
กูเดินไปไหนวะ
อาจารย์ไปไหน
นี่นี่นี่ละอันนี้นี่คชาซื้อไปรัวๆเลยซื้อรัวๆ
ตังค์กูไม่เหลือ
เฮ้ยผมซื้อผมซื้อรัว
อันละพันเลยอะ
เออ
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวผมลงทุนให้ลงไปเสียมา
ผม ตังค์ทั้งหมดไอ้เหี้ย
เสียมา
เฮ้ยผมลงทุนก้อนสุดท้ายจริงๆนะท่านผู้ชมครับ นะฮะ
เจ้อุ้ยผมแต่ผมได้มาหนึ่งชุดว่ะ
เฮ้ยผมได้มาชุดสองชุดสองชุด
สามสอง
คือคือผมก็ได้มาชุดหนึ่งเหมือนกันลงทุน
เฮ้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ลงอันนี้ลงทุนเยอะมาก
นี่เหลือเงินเท่าไหร่วะ
เป็นการลงทุนที่สุดยอดที่สุดนะฮะตอนนี้
การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนลงทุน
ไอ้เหี้ยหมดไปคนละพันเนี่ย
<laughs> เฮ้ยผมลงทุนเยอะหลายบาทนะเมื่อกี้
อ๋อ
คุณซีเช็คเงินด้วยสิ
เช็คโอ้เงินถุงศูนย์บาทแล้ววันนี้
ผมมีอยู่สามสิบเก้าจุดเก้าเก้า
<laughs> ยี่สิบ
G
ผมอยู่
ใช่เหรอ
ยี่สิบเก้า จี เนี่ย
เฮ้ยแต่ทำไม
เฮ้ยเก้า G แสดงว่าประเทศไทยอัปเดตเร็ว
แต่ทำไม
โอ้โหไม่ใช่ยี่สิบเก้าจี
เฮ้ยแต่ทำไมเงินผมเหลือแปดพันวะ
เฮ้ยบอกให้ซื้อมาให้หมด
เอา
ไปซื้อมาให้หมดไป
ไปซื้อไปไปลงทุนลงทุนเงินก้อนสุด
ไม่ทัน
ไป
ไม่ทันอะไร
ซื้อมาให้หมดตัวนี้
<laughs>
แล้วถ้าขาดทุนนะคุณจะโทษใครครับเนี่ย
เฮ้ยขาดทุนไม่ไม่เรา
การ คุณสิ
เราต้องได้ทุน
ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนลงทุน
<laughs> กูไม่รู้
เลยไปไหนวะเนี่ย
กูไม่รู้กูอยากได้เงิน ไม่รู้ว่าแม่งเท่าไหร่วะ
ไม่รู้
ถุงละพันอะเอ้ยถุงละเท่าไหร่เออถุงละพัน อุ้ย creeper เหี้ย
ใคร
creeper เฮ้ยกระชาเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ creeper
ลบไป ว้า ไล่กู
<laughs>
นี่ไล่ไล่อะไรวะ
ตังค์กูหมดแล้วอีก
ไม่ได้
นี่มันฟาร์มแลนด์เอ้ยนี่มัน Zero Land นะฮะเนี่ย
เงินฟาร์มโชคชัย
ฟาร์มโชคชัย
เดี๋ยวจะติดป้ายหน้าเดี๋ยวติดป้ายหน้าหน้าหน้าไล่นะสิว่าฟาร์มโชคชัย
ได้เลย
เออ
นี่กูปลูกรัวๆเลยนะเนี่ย
เอาคุณแล้วคุณก็ทำบ่อน้ำให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมทำเดี๋ยวผมจะปลูกผมเดี๋ยวผมปลูกให้
Smoke weed every day
เออเออเดี๋ยวปลูก
ดับ เฮ้ย
กระชากระชาเดี๋ยวผมต้องทำหลุมให้คุณใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่แม่งตอนนี้โจรเลยฮะ
เอฟ
ตังกู
โดน
หมดแล้วครับ
หมดแล้ว
กิน
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผ่านหน้ากูกูว่าอะไร
เดี๋ยวมันมองกู เฮ้ยกระชาเดี๋ยว เราเราต้อง เราต้องไปทำความสะอาดตรงนู้นเรากินมาม่าไปก่อนเลยเว้ย
กินมาม่า กินมาม่าไป
หมดแล้วกินแอปเปิ้ลมาตอนนี้ ไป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  เฮ้ยกระชามีเคียวเปล่า
อะเคียวเนี่ย
เฮ้ยไปไปขัดเฮ้ยขุดตรงนี้ออกให้หมดเลยดิ
ขัด
ตรงไหนอะ
ขัดอะไรวะ
ไปขุด
โอเค
ขุดให้หมดเร็ว
เมนมันเมน เฮียแม่ง เร็วเหลือเชื่อ เป็นคูโบต้า
คูโบต้ารถไถคันแรก
อันนี้นี่ เฮ้ยเดี๋ยวกูลงหมดแล้วถ่ายดีวะ
ลงลงบอลรถไถ จะเป็นแท็กเตอร์ซิมูเลเตอร์
กูจะ กูจะถ่ายไม่ได้หมดเลยซอมบี้เนี่ย
โอ้ย กูเห็นแล้วใจไม่ดีครับดู ดำไปต้นหนึ่งไอ้เหี้ยตังกู
เฮ้ยตอนต้นหนึ่งเฉลี่ยเท่าไหร่วะเก้าถุงหรือเก้าถุงเอ้ยเก้าถุงพันหนึ่งอ่ะ
แม่
เก้าเก้าถุงพันหนึ่งอ่ะ
เอาผมตะกี้กูเห็นแล้วใจไม่ดีดำไปต้น
เอาเอาใส่ใส่ไป ไอ้เชี่ย
อ๋อไอ้เหี้ยแม่งโดนเคลือบสีแล้วครับจ้ะ
เออนั่นแหละ
ไอ้เหี้ยต้องต้องขุดออกวะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกัญชา
ไอ้จ้ะ
เตะโอ้
อย่าทำลายฟาร์มโชคชัยกู
ผมหมดตัวแล้วตอนนี้กินมาม่าแล้ว
นั่นแหละ
คุณแดกคุณแดกแค่มาม่า
กินแกบกันทุกคนแม่
เดี๋ยวอย่าดำนะไปปลด อย่าดำเลย
ดำ เฮียเงินก้อนสุดท้ายกู
เที่ยงอย่า
เงิน
อย่าดำอย่าดำแค่มันน้ำตาลน้ำตาลมันพอ
กู กูว่างี้กูเอาเอาเงินไปซื้อวัวแล้วมาเลี้ยงได้เงินเยอะกว่าอีก
เออ
เชี่ย แม่งเอ้ย
ผมบอกว่าการ
อ่า
นั่นแหละแม่ง
ลงทุนความเสี่ยงผู้ลงทุนผู้ศึกษาการลงทุน
ไม่รู้กูลงทุนไปแล้วหน้ามืดตามัว
ไม่รู้ว่าผม แต่ผมว่าเลี้ยงวัวน่าจะโอเคกว่าเพราะว่าวัวแม่งมันไม่สามารถดำได้
เฮ้ยวัวดำไม่วัวดำ
วัวดำ
ตรงตรงนี้แม่งก็ดำแล้วเนี่ย
เอ้ยจริงเหรอ จริงเหรอ ดำแล้วเหรอ
ผมบอก ลงทุนมีความเสี่ยงผู้ศึกษาการลงทุนการลงทุน พูดที่อะไร
โอเคแล้วเรามาทำการ
ชาชาคำเตือนนี่ก็ชาการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะ
บอ บอฮะบอ
ชามึงแรปเร็วไม่ใช่เหรอ
บอ
แบบแรปแรปชาแรปชา
แล้วชาอุ้ย
โจ๊ะโจ๊ะ แรปชา
เดี๋ยวผมทำการในนี้ก่อน
อะ
แรปชาแรปชาพันแรปหน้าใส
แลบหน้าใหม่ถุยใช่ที่ไหนหรอ
เปิดตัวหัวใจออกมาแล้ว
เฮ้ยผมขุดหินออกไปได้ไหม
โฟกัส แล้วฟังผม
โจโจ
แรปชาแรปชาโจโจแรปชาแรปชา
ไม่หยุดไม่หยุด
เพลงแรปชานี่ออกอัลบั้มกี่ปีแล้วเนี่ย
สองปีกว่า
ทุย
เนี่ย
<coughs> ออกปุ๊บนี่แบบ จี เอ็ม เอ็ม นี่เอาออกเลย
ออก ออกออกตรงนี้
<coughs>
ไล่ออกเลย ออกอัลบั้มแรก จี เอ็ม ไล่ออกเลย ออกพร้อมอัลบั้มเลย
เดี๋ยว
นะ
เฮ้ยอย่าดำนะ
ออกอัลบั้มแรกและ
อุ้ยอย่าดำแม่งต้นเหนือสัตว์
และอัลบั้ม
กระชามันดำเลยเว้ย
อ่ะมันดำเหรอ
เอก
เออ
หน้าใหม่ไม่ปักไฟวะเป็นลูกต้อหรือไงเนี่ย
เออน่าดิไม่ปักวะ
เออ
เดี๋ยวผมต้องปักแล้วแหละ
โจแรปเอกแรปเอกโจโจ
มาจงมาโจะอะไรครับเนี่ยมัน อะไรไง
มึงมึงช่วยดูแลสวนเถอะมันดำหมดแล้ว
โจ
นั่นแหละ กูเห็นแล้วเซ็งเลย
เป็นซีโอเชียล
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมทำดีที่สุดแล้วกระชา
ท่องคาถาคาถาซีท่องคาถาเร็ว
โอมจงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมา ไม่ใช่ใช่ไหมอุ้ยโอ้โห
ไม่ต้องแบบโอ้อนันตปัจจัย
โอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าไปอย่าไปนี่เขาเราต้องดูแลมันอย่างดีคชาไอจุง
โอ้
แม่งมันดำไปแล้ว
มันทำแล้วเนี่ย
เอ้ยดำดำไปกี่ต้นละ
ดำไปเยอะเลยนะนาย แม่ไปเที่ยวทะเลมาดำมาเลยนะเนี่ย
<laughs> ผมต้องทำการปลูกปลูกท็อต
อืม
ปลูกปลูกท็อตแป๊บอะไรเงี้ย
นี่มันดูดำนี่ว่า หินค่อนข้างจะดูดำ
ฮะ <coughs> โอ้ยเสียงไม่มีเลยนะฮะ
แม่งวันนี้หากันที่หายวายวอดเลย
ใช่ใช่สนุกเหลือเกินครับ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยว part หน้าจะเอา ที เอ็น ที ขว้างกัน
บ้าคว้างในไร่นี้ด้วย
โอ้ part หน้า part หน้าจะเป็นการตกปลาแบบแฟนตาซีนะมีปลาแล้วไม่ถามเดี๋ยวมาตกกันเลย
กูไม่แปลกใจทำไมไล่นี้มันขาดทุน
ไร่นี้นะครับแม่งปลูก
ดูดิ ดูดู
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมไล่นี้ไม่ไม่ขาดทุนยับเยิน
ปลูกรวมกัน
มึงดูกูทำดิกระชา
อืม เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาดินผมก่อน
ชึบชึบโจโจแรปเอกแรปเอก
เอากระชาปลุกเลย
ครับผมผมเหลือสามอันแล้วเนี่ยเหลือสามอันแล้ว
จะใครมาหัวร้อนแถวนี้
<laughs> ผม ผมหมดแล้ว เฮ้ยเราสามอัน
เหลือสามอัน
กูจะปลูก
ปลูกแม่งหมดตูดกันแล้ว
กูจะปลูกไหนเดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมดแล้ววะ
โอกาส
แม่งมันยำยำเหมือนนี่เลยจับชายเลยเหี้ย
ยับชาย
เออ เฮ้ยมีข้าวโพดมีข้าวโพดกูปลูกข้าวโพดก่อน
ตอนเนี้ย
จะชาย
ตอนเนี้ยนะแม่งไม่รวยให้มันรู้ไปเอา
ชาย
<laughs>
<laughs> ไม่รวยไม่รวยให้รู้ไปโอเคนะเดี๋ยวเรามาทำการสร้างบ้าน